โรงเรียนวัดบ้านธาตุใต้สนิทไชยวิทยาคาร ตั้งอยู่ที่หมายเลข 129 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านธาตุ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2482 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ นางมณีรัตน์เกษมดาย ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอุไรวรรณอุปสิทธิ์ นางสาวธัญนีแก่นจักร นางสาวอัญชรีพิมพ์สอน นางสาวเบญญารัตนาพิทักษ์ นายคชาธรแป้สกุล นางสาวปวีณารอดนิน นางปทุมมาสุขวัฒน์ นางสาวออนอนงแก่คำภู นางสาวสมฤทัยพันวัฒนะ และนางสาวอัชราแสนสงคราม โดยมีนักการภารโรงคือ นายสุทัศน์ชาวเหนือ ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม คำขวัญของโรงเรียน วินัยดี มีคุณธรรม นำความรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมใจ ได้ประโยชน์ร่วมกัน อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงามอย่างไทย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดบ้านธาตุใต้สนิทไชยวิทยาคาร มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม มีวินัย มีความรู้ อยู่อย่างพอเพียง เคียงคู่วัฒนธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีความพร้อมอยู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดให้โทษ สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองและสีฟ้า ต้นไม้และดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นพิกุลและดอกพิกุล โดยทางโรงเรียนมีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการการศึกษาอยู่ด้วยกัน 4 กลยุทธ์ได้แก่ กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 2 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา และกลยุทธ์ที่ 4 การพัฒนาระบบการสนับสนุนการจัดการศึกษา และมีหลักการดำเนินงานคือ บ้านธาตุใต้โมเดล หรือ BTSG โมเดล ใช้ในการบริหารการจัดการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษา โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขตามบริบทของโรงเรียน อีกทั้งโรงเรียนยังได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร น้อมนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน และได้รับการประกาศให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยมีฐานการเรียนรู้อยู่ด้วยกัน 5 ฐาน ได้แก่ 1. ฐานการเรียนรู้มารยาทงามอย่างไทย วินัยดี แบบโรงเรียนวัดบ้านธาตุใต้สนิทไชยวิทยาคาร 2. ฐานการเรียนรู้การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ 3. ฐานการเรียนรู้โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ 4. ฐานการเรียนรู้โครงงานคุณธรรม เรียนรู้จากขยะสู่วิถีชีวิตที่พอเพียง และ 5. ฐานการเรียนรู้เกษตรยุคใหม่ บ้านธาตุใต้หัวใจพอเพียง โรงเรียนยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย ที่ช่วยส่งเสริมคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน เช่น โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาว บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมออมทรัพย์ประหยัดเพื่อชาติ กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School และ Eco School และกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เป็นต้น โดยทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ช่วยในการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของผู้เรียน สืบต่อไป